การปลูกในเข่งหรือในกระถางเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ดินเขาจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเข่งเบอร์หกแบบนี้ พริกเนี่ย สามารถปลูกให้ออกลูกได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเลี้ยงต้นให้เขาโตมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยน <coughs> ผมก็จะมาเปลี่ยนใส่ตรงนี้ ในช่วงที่เขากำลัง จะเริ่มติดแล้วแหละ อีกนิดนึงก็เดี๋ยวติดดอกแล้วนะครับพริกตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงเราก็ต้อง นำดินมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้ววัสดุที่เราจะเตรียมไว้ ก็ต้องพร้อมหลังจากนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะมีส่วนผสมก็คือ กิ่งไม้ที่เห็นเนี่ยนะ กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ตัวนี้จะช่วยพยุง แล้วทำให้รากเขาโปร่งข้างล่างนะครับ ระบายน้ำดีอ่ะ พอหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ฟางรองนิดหน่อย ลอง ลองก้นหลุมนิดหน่อย ตัวนี้ก็จะช่วยซับ เรื่องของน้ำนะครับ แต่ให้เขาชุ่มเราจะได้ไม่ต้องลดน้ำเยอะสักเท่าไหร่ อยู่ประมาณนี้ นะครับ นี่ <coughs> ทีนี้พอเราลองแบบนี้แล้วนะ ต้นพริก เราอะ ต้อง มาวัดระยะก่อนว่า มันพอดีไหม อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวพอเราใส่ดินรองพื้นนะวัสดุปลูกจะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ จะพอดีเลย
เอากระถางเล็กๆมาลองวาง
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้รองไปแล้ว ที่มันเป็นโป่ง ต้องใช้ กระถางเบอร์หก
อะไรเงี้ย
ตรงนี้มันจะโปร่ง ข้างล่างเนี่ยมันต้องโปร่ง คือถ้ามันไม่โปร่งเนี่ยเดี๋ยวรากมันไม่เดิน มันจะค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดรากมันไม่เดินเนี่ยพริกเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะการเจริญเติบโตมันจะช้า เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยต้องให้โปร่งไว้ ถ้าเราปลูกลักษณะที่ใส่เข่งแบบนี้ แต่ถ้าปลูกลงแปลงเนี่ยเราก็ต้องทำดินให้มันซุยหน่อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะพอเราใส่เข้าไปแล้วนะ ยังไม่พอเราต้องนำ พวก อันนี้จะเป็นเข่งเอ็มมันจะเป็นกระถางนะครับ กระถางเพาะปกตินี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นกระถางห้านิ้ว เอามาวางไว้แบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นกิ่งไม้หมดเลยนะ พยุงนะครับ ให้มันให้มันมีความโปร่ง อากาศมันได้เข้าได้ แล้วเดี๋ยวเราวัดระยะอีกรอบหนึ่ง อ่ะเนี่ยพอดีฮะ ออกถุงใส่แล้วเดี๋ยวเราเอาดินใส่ข้างๆกับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นขุยมะพร้าว ตัวนี้จะเป็นซับน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะใส่ลองๆเข้าไป ข้างๆ แบบนี้เนี่ยเวลานั่นเสร็จปุ๊บมันรากเขาจะวิ่งลงดีมากนะครับแล้วก็จะซับน้ำด้วย ทำให้เวลาเราลดน้ำมันระบายน้ำดี และอีกอย่าง มันเหมือนมีฟองน้ำอยู่ข้างล่าง อ่ะ จะจัดอยู่ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำพริก ออกจากถุงเพื่อเปลี่ยนเพราะว่าเขาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารากเขาขนาดไหน เนี่ย รากเขาอั้นเต็มที่แล้วพร้อมที่จะลงเลยนะครับเดี๋ยวพอลงปั๊บเนี่ย ฟื้นตัวปั๊บเนี่ยเขาวิ่งเลย รากก็จะเต็มเลยทีนี้ เนี่ยครับ ผมจะปลูกแบบนี้นะอ่าอย่างนี้เห็นไหมฮะมันจะพอดีเลยเดี๋ยวเราใส่รอบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะด้วย ตัว วัสดุปลูกเรานะที่มีปุ๋ยคอกปนอยู่แล้วด้วย ใส่ข้างๆ เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปข้างๆแบบนี้สลับกับปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ให้มันมีความโปร่งเพราะว่าถ้าเราใส่ดินอย่างเดียวก็จะแน่นนะ ไม่ได้เลย ก็ใส่เป็นชั้นๆลงไปนะครับเพราะถ้าดินอย่างเดียวนี่แน่นมากนะรากไม่วิ่งนะครับ แล้วสังเกตดูดินผมเนี่ยก็จะเป็นดินที่ผสมปุ๋ยคอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวัสดุปลูก การปลูกในกระถางหรือในเข่งเนี่ย เราต้องเตรียมอาหารเขาไว้ในนี้ให้พร้อมเลยนะครับไม่ต้องให้เขาไป หาอาหารที่อื่นเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียม เอาให้แบบ พอเลย นี่ฮะ ใส่ขุยมะพร้าวไปอีกชั้นหนึ่ง ไม่ใช่ขุยมะพร้าวอันนี้จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ นี่แล้วก็ปิดทับแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเป็นชั้นขึ้นมา นี่ฮะผมก็จะปิดเป็นชั้นแบบนี้ ปุ๊บอ่านี่ครับ มันจะเป็นชั้นนะวันนี้รากก็จะเดินดีนะครับเดี๋ยวช่วงบนเนี่ยเราจะใช้ฟาง ปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อคุมรักษาความชื้น ปึ๊บ นะครับ สังเกตว่ามันเขาจะอยู่ในนี้ นะตรงนี้เนี่ยปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เราใช้ตัว ฟาง ปิด เราจะซับน้ำเขาอีกรอบหนึ่งด้วยตัวนี้นะครับ มะพร้าวสับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะรักษาความชื้นเขาข้างบนอีกรอบด้วยการใช้ ฟางปิด คลุมเลยทีนี้ นะครับ นี่เลี้ยงแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราก็ทำลูกได้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็ติดดอกแล้ว ตอนนี้เราคุมไว้นะเพราะว่าเราลดน้ำปั๊บเนี่ยเขาจะรักษาความชื้นให้กับต้นพริกเราอยู่ แบบนี้นะอันนี้คือ ง่ายๆเลย
แต่งกิ่งด้วย แต่ง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงขอใส่ให้หมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง นำใบเขาออกด้วยนะครับ จะเก็บใบเขาทีเดียวเลย นะครับ พอเรารวบไว้แบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็เดี๋ยวเรารดน้ำปั๊บเนี่ยพอฟางเขาเปียกเนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะฮะมันก็จะชุ่มไปทั้งหมดเนี่ยนะทีนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้อง แต่งใบเขาช่วงนี้นะฮะ ข้างล่างเนี่ยเด็ดออกหมดเลยนะครับ เด็ดใบออก นี่ฮะ เอาใบเขาออกเลยไม่เป็นไรนะครับให้โล่งๆแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดใบนะครับเขาจะไม่แตกนะฮะ เดี๋ยวโอเค นี่ฮะ ใบตัวไหนไม่สวยตัดออกไปเลยครับไม่ต้องเอาไว้นะฮะ
ปลูกพริกกะเพราแมงลักปลูกอย่างไร ก็ไม่โต มีแต่ ก็ไม่โตแต่ก็ไม่ตายมีวิธีแก้ไขไหมคะ ไหมครับ ดินดินแน่นเลย
อืม ผมว่า มันบางครั้งมันอยู่ที่การปรุงดินนะครับถ้าดินแน่นนะรากเขาไม่วิ่งเนี่ยเขาเราปลูกไปเขาก็จะแก่นนะฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นของอย่างอย่างผมถึงได้แนะนำว่าวัสดุปลูกสำคัญนะครับพยายามมีพวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวหรือว่ากิ่งไม้เนี่ยให้ดินเขาโปร่งๆด้วยแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไปนะครับอย่างเนี้ยผมผมนำมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับแค่ครั้งเดียวนะครับแค่นั้นพอเลยแล้วเราก็แค่รดน้ำนะเขาก็จะดูแลเขาได้นะครับ เนี่ยครับเหมือนอย่างต้นนี้อันนี้ก็เป็นกะเพรานะนี่ กะเพราเนี่ยอันเนี้ย ต้นเนี้ย คือผมต้องการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะผมก็จะใช้วิธีการตัดแล้วทำยอดเขาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้อย่างนี้ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา ปลูกในเข่งนะ หรือในกระถางเนี่ยนะครับมันดีตรงที่ว่า ระบบรากเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดูแลเขาได้เต็มที่นะแล้วก็เรื่องของน้ำ ปุ๋ยนะครับเรา เราสามารถที่จะ คุมเขาได้เลยนะครับนี่พอเราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ก็อยู่ลักษณะประมาณนี้เลยช่วงนี้เอาออกให้หมดนะฮะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวต้นเขาจะใหญ่มากนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหม อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเวลาผมย้ายพริกเนี่ยลง อันดับแรกจากถุงเพาะมาลงถุงใหญ่เนี่ยแบบนี้นะครับ ลงถุงใหญ่เสร็จปุ๊บก่อนที่จะเริ่มติดลูกติดดอก มาแต่งแบบนี้ รอบนี้ปุ๊บยาวเลยนะครับ ยันเก็บลูกเลยนะ อันนี้คือเสร็จแล้ว นี่พลิก
อ่ะต่อไปนี้
ง่าย
ดูลักษณะดินเนี่ยมันต้องโป่งอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะโอเค
ๆอ๋อ อ่าเดี๋ยวให้ดูดินนะครับ คือบางท่านที่ที่บอกว่าปลูกแล้วมัน
ดัง ดังดังอีกนิดนึงเสียงอ่ะเธอดังดังกว่านี้
โอ้
อืมดังดัง
โอเค บางท่านที่ บอกว่าเวลาปลูกแล้วทำไมไม่งามนะครับนี่ฮะคือ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องดินก่อน คือตัวดินเนี่ยมันมันมีมันมีส่วนสำคัญมาก
บอกดิ โหระพา
นะครับอย่างโหระพาเนี่ยนะครับ ผมปลูกไว้เนี่ย จะสังเกตว่าเขาจะเขาจะงามนะแล้วก็จะ ออกช่อเยอะ อันนี้ที่ที่ไม่เด็ดให้เขาแตกเนี่ยเพราะเราต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์ก็จะปล่อยให้แบบนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูดินว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมคุยให้ดู นี่ครับ ใบเวลาผมตัดแต่งผมก็จะไว้ในนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยดินผมจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ เขาจะซุย เหมือนปุ๋ยหมักเลยครับนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราเหมือนแบบเราหมักส่วนหนึ่งแหละก่อนที่จะใช้นะครับแล้วเติมเรื่อยๆนะฮะพอเราเติมเรื่อยๆปุ๊บดินเนี่ยจะซุยอย่างนี้แล้วจะดำดำเลยนะครับเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ต้นไม้เราถึงถึงเจริญงอกงามในในกระถางหรือในเข่งได้วัสดุปลูกสำคัญนะครับปุ๋ย ไม่เท่าไหร่ถ้าปุ๋ยเคมีนะแทบไม่ต้อง นะครับ ปุ๋ยเคมีแทบไม่ต้องถ้าเราปรุงไว้แบบนี้แทบไม่ต้องใช้นะใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเท่านั้น นะครับง่ายดีนะก็อย่างที่บอกนะถ้าตัวนี้เป็นกินใบเราก็ใช้ตัวไหนก็ใส่ไปเลยนะครับ
เอาลงมา
อืม ตัวนี้นะฮะ
เอาตัวนี้มา
อ่ะ ส่วนตัวนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น
กะเพรา
กะเพรา นะครับกะเพราผมจะต้นใหญ่ สังเกตลำต้นจะใหญ่นะครับแล้วก็ที่ที่เห็นกิ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเราตัดแต่งเนี่ย เราก็จะนำมาปักไว้เขาก็จะขึ้นอีกนะ เขาจะขึ้นนะครับนี่ขึ้นต้นนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยที่ให้เกิดเป็นดอกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์มันก็จะง่ายครับเราเก็บทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ จะได้ทำใบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วดินในลักษณะดินเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะดินจะเหมือนกันหมด เนี่ยครับจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วอย่างเงี้ยพอเขา จริงๆเนี่ยเวลาเราเราเติมดินเวลาเราเลี้ยงในนี้นะครับพยายามเติมทีละ ประมาณถุงหนึ่งเนี่ยครับเดือนหนึ่งเติมไปประมาณถุงหนึ่งเกลี่ยเกลี่ยเติมไปเรื่อยๆนะก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอเริ่มเต็มเนี่ยต้นไม้จะพอดีเลยนะครับถ้าเราเก็บผลผลิตเนี่ยก็พอดีเลย แล้วรากเขาจะเดินเต็มอยู่ตรงนี้พอดีนะถ้าให้สังเกตเนี่ย ถ้าเราไม่เติมจะมีปัญหาข้างล่างเนี่ยก็มีรูนิดเดียวนะครับ ในแต่ละกระถางเนี่ยข้างล่างเขามีรูน้อยเพราะฉะนั้นเขาไปไหนไม่ได้รากนะครับถ้าเราไม่เติมอาหารให้เขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวจะเฉามันจะเป็นลักษณะแบบนั้นที่บอกว่าไม่โตนะครับเพราะรากเขาเนี่ย คือดินมีนิดเดียว <coughs> พอเราไม่เติมพอไม่เติมรากเขาขยายขยายขยายกลายเป็นว่าในในเข่งหรือในกระถางเนี่ยจะมีแต่รากทั้งนั้นเลยเต็มเลยนะครับดินเหลือน้อยมากนั่นแหละอันนั้นคือสาเหตุที่พอหมดแล้วปั๊บต้นไม้เริ่มโทรมแล้วเริ่มไม่ ไม่ไหวนะฟื้นยังไงก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าใช้วิธีการเติมแบบนี้นะครับเติมไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งเติมไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะเป็น เป็นวัสดุปลูกที่ หมักแล้วนะมันจะดีที่สุดนะครับมันจะเหมือนปุ๋ยคอกที่เราเติมหรือถ้าใครไม่มีเลยก็ใช้ปุ๋ยคอกเติมไปแค่นั้นนะง่ายๆไม่ไม่ยากนะครับการดูแลง่ายนิดเดียว นะฮะ
กระเพราสองเดือนแล้วทำไมใบ ไม่ใหญ่ครับ ตัดแต่งยังไงอ่ะ ถ่ายย้อนแสงออกมืด
อ๋อ ย้อนแสงใช่ไหมอ่ะ
เธอทำไงดี
สองเดือนกะเพรา ไม่โต
เดี๋ยวเธอตัดแต่งเอ้ยทำยังไงดีเดี๋ยวนั่งนั่งไหนดีย้อนแสง
ตึงอยู่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้เออ
เอาเธอมา เธอมานั่งนี่
อ่ะ อ๋อนั่งนั้น เดี๋ยวนะครับการผม ได้ไหม
กลับมา
<coughs> คือ
อ่ะตัดแต่งเลยตัดแต่ง
จะบอก จะบอกว่ายังไงอะกะเพราอะ คือถ้าสองเดือนนะครับแล้วเขาไม่โตเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเนี่ยผมก็เพาะไว้ในนี้นะครับเขาก็จะโตอยู่ประมาณนี้เนี่ยเริ่มเริ่มที่มีดอกแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เด็ดนะครับปกติจะต้องเด็ดแล้วก็ต้องตัด ตัดแต่งใบเขาเนี่ยนะใบพวกนี้ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้นก็จะโตเอง อย่างเงี้ย
ให้เธอ
คือก็มันก็จะ จัดการไม่ยากนะ ใบเหลืองๆนะครับพยายามเอาออกแล้วถ้าเกิดเขามียอดอย่างเงี้ยเด็ดออกเลยนะครับเนี่ยยอดเนี้ย ยอดแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับเอาออกถ้าเกิดเอาไว้เนี่ยเขาก็จะแก่นะครับเขาก็จะไม่โตต่อ เพราะฉะนั้น
ตัดเลย
ต้องตัดออกนะครับอย่างเงี้ยเอาออกนะฮะเนี่ยยอดเนี่ย เนี่ยครับ พวกนี้เอาออกหมดเลยนะครับผมก็จะเลี้ยงได้แบบนี้แหละ
ให้เป็นกิ่งกระโดงนี่
เนี่ยนะครับทีนี้ไอ้ที่เป็นกิ่งเนี่ยที่เป็นกระโดงอย่างเงี้ยเราก็เอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเตี้ยอย่างเงี้ยนะคือถ้าเราต้องการให้เลี้ยงสูงขึ้นมากว่านี้นะครับเราก็เอาตรงนี้ออกไป เนี่ยช่วงนี้เราก็จะเลี้ยงแค่ตั้งเริ่มตั้งแต่กิ่งข้างบนนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะเดี๋ยวเขาแตกออกมาเราก็ค่อยๆเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาโตนะเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทีนี้ พอเขาใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมากว่าเดิมนะเขาจะโตตามกระถางแหละ แต่พยายามตัดตรงนี้ออกนะครับช่วงนี้ ดอกตรงนี้ต้องเอาออก ถ้าไม่ออกเนี่ย ไม่โตนะครับ เขาจะเขาจะแก่นนี่ แล้วก็พยายามเก็บใบนะแก่ๆอย่างเงี้ยออก แค่นี้เองครับเขาดูแลไม่ยากนะครับ ใบกะเพราเนี่ย คือถ้าเราปลูกไว้ทานเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยครับแต่งแต่งไว้อย่างนี้แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวก็โตตามกระถางแบบของผมนะผมก็ขยับไซส์ขึ้นมาก็ใหญ่เลย นะครับเอาไว้ทาน
จะทำยังไงให้ใบใหญ่ครับ ใส่ปุ๋ยอะไร
ถ้าเกิดใบใหญ่เนี่ยปุ๋ยกินใบเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกะเพราเนี่ยเวลาเราต้องการให้ใบเขาใหญ่เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหน้าครับเพราะว่ามันใบมันเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใส่ไอ้สี่หกมากความหอมมันก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาแบบ ธรรมชาติทั่วไปเลยนะครับที่หายากเลยไอ้ที่หาง่ายเลยกันสูตรนะครับ ไปใส่สิบหกครับแต่อย่าใส่เยอะนะใส่เดือนละครั้งพอฮะแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยคอกที่เรามีใส่อะไรก็ได้แต่ของผมไม่ใส่ผมจะใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเพราะผมปรุงดินไว้แล้วเขาพอนะครับแล้วเวลาผมย้ายกระถางหรือย้ายเข่งผมก็จะปรุงดินอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีปุ๋ยคอกก็สิบหกใส่ได้แต่อย่าใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียวพอนะฮะเพื่อแค่กระตุ้นเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วเขาก็แตกยอดงามนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าต้องการให้เขาแตกยอดอย่างที่บอกต้องตัดแต่งนะครับ แต่สิบหกเนี่ยเขาบำรุงทั้งหมดไงใบก็ได้ต้นก็ได้นะครับ
อืม เอาอย่างนี้ก่อน
อันนี้นะครับเป็นกะเพราเราก็จะแต่งมันแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวโตอีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวผมจะย้ายลง ใบที่ใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็เลี้ยงลักษณะแบบนี้แหละเหมือนกับตัวโหระพานะครับเหมือนกันอย่างเงี้ย เนี่ยก็เลี้ยงไว้นะครับสามสี่กระถางเนี่ยพอนะครับแล้วก็พริกด้วยพริกก็ ประมาณสักสิบกระถางเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ เอาสิบสิบกว่าก็ได้แล้วแต่นะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยกะเพราอ่ะไม่ได้ปลูกแค่ในกระถางเดียวในแปลงแล้วก็จะหยอด เม็ดหรือเขย่าเขย่าเม็ดไว้ให้เขาขึ้นเองตามธรรมชาติก็มีนะครับก็ขยายพันธุ์แบบนี้
ไส้เดือนมีผลต่อการโตไหมครับ ไส้เดือนฝอยๆ
ไส้เดือนฝอยใช่ไหมครับ ไส้เดือนฝอยคือ ถามว่ามีผลไหมกับการโตเนี่ยจริงๆไส้เดือนเนี่ยตามตามความจริงของไส้เดือนเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการบำรุงดินอยู่แล้วนะครับเขาก็จะ ไปอยู่ในเนี้ยนะ มันมันอ่าช่วยในการโตไหมคือถ้ารากเขาเดินดีนะครับต้นไม้เขาก็เขาก็โตไว นะครับ ต้นไม้เขาก็โตไว เพราะว่าเวลาไส้เดือนเขาเขาอยู่ในนี้เขาชอนชัยไปทั่วๆเนี่ย ดินจากแข็งๆก็จะอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นรากเขาก็จะไปได้ดี นะครับ ไม่ได้ไส้เดือนไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคนงานที่พรวนพรวนดินข้างล่างให้กับต้นไม้ครับ
นี่เลย เสียงมาแล้ว แค่นี้นะ เสียงมาแล้วถ้าปิดก่อนปิดไลฟ์ก่อน
โอเค นี่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้กะเพรานะฮะเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน ให้ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวผมมาดูให้ให้ดูอีกทีนึงครับตอนเปลี่ยน โอเค เดี๋ยววันนี้แค่
ตัวด้วงอ่อนมีผลต่อการโตไหมด้วงตัวด้วงมะพร้าวด้วงอะไรด้วงงวงช้างอ่ะ กินรากไง
คือคือด้วงเนี่ยนะครับ มากับขี้วัวนะ แล้วมันชอบกัดรากครับ
มีผล
คือ คือชอบกัดรากเนี่ยราก พวกนี้นะลิงกล้วยเนี่ยกอกล้วยเนี่ยนะแล้วก็พวกอะไรไผ่เนี่ยนะครับเขาจะไปอยู่ครับ
ไผ่
ถามว่าดีไหมส่วนตัวผมผมว่าไม่ดีนะ ไม่ดีครับ กัดรากหมดเลยครับ ผมต้องคอยคุ้ยออกนะครับ เพราะมากับขี้วัวเพราะนั้นถึงได้บอกว่าขี้วัว ถ้าเราจะใช้ดีเนี่ย ต้องนำไปหมักก่อนนะครับ หมักเพื่อให้ไข่เขาเนี่ย ที่เขาไข่ทิ้งไว้แม่เขาไข่ทิ้งไว้เนี่ยเขา เขาฝ่อแล้วเราค่อยเอามาใช้นะครับ จะไม่มีแต่ถ้าใส่เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมมาใส่โดยตรงอย่างเงี้ยก็จะจะเจอแบบนี้นะครับ ก็คุยออกนะครับ อันตรายราก อ่ะ
โอเคปิดไลฟ์
โอเค นะ
เสียงเพลงมาแล้ว
เรียบร้อยนะครับพอดีอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงดังนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยววันหลังผมมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวทำให้ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ
เสียงดังทำไม